สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงการเตรียมตัวลูกก่อนการกลับไทยค่ะ ซึ่งที่รู้ก็คือลูกเมย์3คนเนี่ยเกิดที่นี่ น้องวิน น้องซัน น้องเคน เกิดที่อเมริกาหมดเลย แล้วก็เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ไปกลับไปที่ประเทศไทยกับเมย์นะคะ เด็กๆเนี่ยตื่นเต้นกันมาก แต่เมย์ก็จะต้องมีการสอนลูกถึงวัฒนธรรมถึงกฎระเบียบต่างๆที่ต่างกัน และนี่คือ 3 อย่างเลยที่เมย์สอนลูกหลักๆเอาไว้เตรียมตัวไว้ก่อนกลับไทยค่ะ อย่างที่หนึ่งที่เมย์สอนเลยก็คือการไหว้นั่นเองค่ะ เพราะในอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ไหว้กันถูกไหม คือเขาจะมีแบบ Hi Hello อะไรไปอย่างเงี้ย แต่คือจะไม่มีการระบบอาวุโสสมมุติอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเจอใครอ่ะก็จะไม่มีการไหว้ แล้วก็อาจจะมีทักนิดหน่อย แต่ว่าจะไม่มีการแบบมาแบบ ถ้าผู้ใหญ่ต้องทักแบบนี้ ถ้าเด็กกว่าต้องทักแบบนี้ ถ้าคนรุ่นเดียวกันต้องทักแบบนี้ คือจะไม่มีระบบอาวุโสนั้นๆเลย อย่างในภาษาอังกฤษเหมือนกัน มีแค่แบบ I ตัวเรา you เธอ แค่นั้นเอง ไม่ว่าจะ you จะแบบแก่แบบ60กว่าแล้วเป็นอาม่าอากงเป็นอะไร ไม่มีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่เมย์จะต้องมาสอนลูกกันใหม่ว่าเวลากลับไทยเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่นะต้องไหว้นะ ต้องพูดลงท้ายครับค่ะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะเป็นอย่างหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยไม่มี และเด็กต่างชาติกลับไปเนี่ยงงตลอดเลยนะ ว่าแบบมันต้องมีความต่าง มีการระยะห่างของแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับการใช้ชีวิตในอเมริกานั่นเองค่ะ อย่างที่2ที่เมย์ต้องสอนก็คือการข้ามถนนค่ะ อันเนี้ยนะเมย์สอนลูกไปแล้วนะ ทุกคนงงหมดเลย เมย์ต้องบอกเลยว่าการข้ามถนนก็คือถึงแม้จะไฟแดงก็ข้ามไม่ได้ ถึงแม้จะมีรูปคนว่าเดินได้อย่างเงี้ย ก็ยังอุ่นใจไม่ได้ คืออันเนี้ยลูกก็ยังงงว่าอ้าวแล้วทำไมในเมื่อหนูต้องเวลาเดินเนี่ยรถต้องหยุดให้สิ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยรถหยุดให้จริงๆค่ะ ก็คือถ้าเขาเห็นคนเดินมาเนี่ยเขาจะเบาเลยแล้วก็จะหยุดให้ ถึงจะเป็นทางม้าลายทั่วไป ถึงจะไม่มีทางม้าลายบางทีอะรถเขาก็จะหยุดให้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะคุ้นแบบเนี้ย แล้วอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยไหม เมย์ก็เลยรู้สึกว่าต้องย้ำบ่อยๆ ย้ำเยอะๆก่อนที่เมย์จะพาลูกเมย์กลับไทย เพราะว่ามันไม่เหมือนจริงๆเนาะ แล้วบางทีแบบถ้าเดินไปบนทางเท้า บางทีก็มีแบบมีรถขับมา มีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาเนี่ย ซึ่งเด็กๆพวกเนี้ยเขาจะไม่คุ้นแน่นอน เขาจะแบบวิ่งไปไหนไปเลย เขาจะเดินแบบไม่สนใจเลยรถมาข้างๆ เพราะว่าเขาจะเชื่อใจว่ารถอะนะจะต้องหยุดให้เขา จะต้องเบาให้เขาอยู่แล้ว ซึ่งไปประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่จะพาลูกกลับไทยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ต้องสอนลูกไว้ว่าให้ระมัดระวังตัวในทุกที่ที่ไป เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ อย่างที่3ที่เมย์สอนลูกก็คือการเปิดใจนั่นเองค่ะ คือเปิดใจว่า หลาย ๆ อย่างอะมันจะไม่เหมือนที่อเมริกาเนาะแบบอย่าไปคิดว่าเออทำไมไม่เป็นอย่างนั้นล่ะทำไมไม่เป็นอย่างที่แบบหนูโตมาล่ะหลาย ๆ อย่างเลยประเทศไทยเนี่ยจะมีความแตกต่างมากมายเลยกับอเมริกานะคะแต่เมย์ก็จะสอนให้ลูกว่าแตกต่าง ไม่ใช่ผิดไม่ใช่ด้อยกว่าไม่ใช่เหนือกว่าเพราะฉะนั้นน่ะเอาใจที่เปิดกว้างเนี่ยไปเรียนรู้ว่าวิถีประเทศไทยอะมันก็มีดีเหมือนกันแล้วอยู่แบบแตกต่างกับที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเขาก็อยู่กันมาอยู่ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ประสบการณ์ของลูกในการกลับไปประเทศไทยเนี่ยสนุกมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากการที่เราเปิดวิสัยทัศน์ของลูกเราเนาะแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าโอ้ ทำอย่างนั้นก็ทำได้นี่นาอยู่แบบนั้นก็อยู่กันได้แล้วบางทีอาจจะดีกว่าอาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำผ่อนคลายกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่จะพาลูกที่อยู่ต่างชาติเนี่ยกลับไทยเนี่ย ก็หรือว่าจะพาไปเที่ยวไหนก็ตามเหอะก็คือการที่ลูกมีการเปิดใจได้มากขึ้นเนี่ยจะทำให้เขาอะเรียนรู้ได้มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ที่จะพาลูกกลับไทยหรือจะพาลูกไปเที่ยวเนี่ยปกติแล้วอะสอนอะไรกันอีกหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆอีกที่จะเอามาสอนลูกเพื่อการปรับตัวที่ดีเนี่ยสามารถเอามาลงคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ